โอลิมปิกที่ปารีสกำลังจะมาครับ
ค่ะ
แล้วเวลาเปิดเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็ต้องมีชุดร่วมพิธีเปิดใช่ไหมครับ ก็ต้องแบบให้ทีมนักกีฬาเนี่ยเขาใส่เดินเข้าสนามกัน
ค่ะ เออ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ทั่วโลกเขาจะมองลงไปไงเออว่าแบบ
อ่าทุกคน คือปานประหนึ่งว่าถ้าประกวดนางงามก็คือชุดประจำชาติอย่างนั้นเลยนะครับทีนี้บ้านเราเนี่ยเห็นภาพแล้วเป็นคุณปอป้อใส่เข้ามานะครับพอเปิดมาปุ๊บฮือฮาแต่ฮือฮาแบบวิพากษ์วิจารณ์นะ
นั่นแหละค่ะ ค่ะ เอามีทั้งบวกมีทั้งลบ
มีทั้งบวกมีทั้งลบมีทั้งคนชอบมีทั้งคนรู้สึกว่าจะดีเหรออ่ะมีคนถ้าเกิดที่เขาคุยคุยกันนะนะทีมงานแล้วก็ไปรวมมาเช่นทรงกระบอกมาก
ค่ะ อืม
ชุดอบต.ผู้ใหญ่บ้านผอ.มากนะครับพลังนุ่มนิ่มอันนี้น่าจะเข้าใจว่าแซลซอฟต์พาวเวอร์สวัสดีค่ะผอ.องค์การบริหารส่วนตำบลปารีสอะไรเงี้ยบางคนบอกสวยอยู่
ซอฟต์พาวเวอร์ อือฮึ
บางคนบอกโอ๊ยเขินบางคนก็อะไรนะร่วมประชุมกับอบต.ที่ปารีสได้เลยเนี่ยนะก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันหลายท่านก็บอกว่าไม่ค่อยพึงใจเท่าไหร่และโดยเฉพาะไปเทียบบางคนก็ไปเทียบกับชุดของมองโกเลียที่โอ้โหตอนนี้เขาบอกว่าชอบกันไปหมดเลยแบบนี้
ค่ะ อือฮึ
อ่ะแต่ก็มันก็รสนิยมอะนะ
คุณนี่มันแบบเสื้อราชปะแตนเลยนะคือครม.เนี่ยก็ใส่เข้าประชุมครม.กันทุกสัปดาห์
ฮะ
มันก็กลายเป็นเหมือนกับเป็นเสื้อผ้าผู้ชายอะเสื้อผ้าเสื้อของผู้ชายอะค่ะที่จะเป็นแบบเป็นความเป็นไทยที่เรียบง่ายอะสื่อสารไปทางทั่วโลกแบบนี้
ครับ อ่า
นายกถึงขั้นต้องออกมาบอกเลยว่า การวิพากษ์วิจารณ์ของแต่ละคนเนี่ยนะมันก็เป็นมุมมองของแต่ละคน แต่วิจารณ์กันแบบโอ้โหวิจารณ์กันฉ่ำเลยนะคะ ท่านนายกก็เลยบอกว่าเออมันอยู่ที่คนมอง แต่ว่าในส่วนของท่านนายกบอกว่าควรจะให้เกียรติ
อืม
แล้วก็ทิ้งท้ายว่าขออย่าไปใส่ใจเรื่องเล็กน้อยแบบนี้ได้ไหม ไปโฟกัสเรื่องอื่นดีกว่า อย่างยาเสพติดเนี่ยเป็นปัญหาของประเทศเลยไปโฟกัสเรื่องนี้กันดีไหม
ท่านเลขาสวยกว่า มันผมว่ามันต้องให้เกียรติเขานะครับอย่าไปนั่นมากเลยโฟกัสเรื่องอื่นดีกว่ายาเสพติดเนี่ยสำคัญกว่าเยอะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เห็นไหมยาเสพติดสำคัญกว่าเยอะเลย
ครับ
มัวแต่มาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องชุดนักกีฬา
คือ
ยังไง
คือจริงๆท่านไม่ตอบก็ได้แหละแต่พอปุ๊บเลยคนก็จะงงท่านชุดเป็นยังไงบ้างสวยไหมสวยไปโฟกัสเรื่องอื่นที่สำคัญกว่าเช่นยาเสพติดจะดีกว่าไหม
ก็เมื่อเช้านี้ต่อเนื่องไง เพราะนายกเนี่ยเขาเป็นประธานในการเปิดงานเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด แล้วจู่ๆสื่อเนี่ยไปถามเรื่องชุดนักกีฬาโอลิมปิกท่านนายกก็เลยมีอารมณ์ค่อนข้างแบบมีอารมณ์ร่วมกับเรื่องเมื่อเช้าอยู่เออกำลัง
ครับ อ๋อ ครับเออ
เดินหน้าปราบปรามจะมาถามเรื่องชุด
จะมาถาม เรื่องชุดเดินเข้าสนามถามเรื่องยาเสพติดน่าจะดีกว่า
เออค่ะ
ในมุมท่านนายก ทีนี้ไปลองดูชุดของประเทศอื่นบ้างกันละกันท่านผู้ชมครับเพราะว่ากำลังจะเริ่มละที่ปารีสและอย่างที่บอกไปเมืองแห่งแฟชั่นแต่ผมเพิ่มให้ก่อนนะก่อนที่จะดูชุดเข้างานเนี่ยนะ เอ่อตอนที่ปารีสเองประกาศชุดรับเหรียญที่ออกแบบโดยแฟชั่นแบรนด์แฟชั่นชื่อดังอ่ะ
ค่ะ
หลายคนก็กงกงงงงกันมาแล้วรอบหนึ่งเหมือนกันนะ
ทำไมอ่ะ
เขาดูเหมือนเป็นสไตล์แบบมินิมอลเห็นผมเห็นเขาคือผมไม่ถนัดเรื่องแฟชั่นนะนะก็จะอ่านแต่คอมเมนต์ว่าเขาบางคนบอกผมมันดูมินิมอลหน่อยนะ
ค่ะ อ่าฮะ
อ่าว่าแบบเอ๊ะมันน่าจะมีอะไรแต่คือมันเป็นสไตล์แล้วก็เป็นธีมในการจัดงานของโอลิมปิกปารีสปีนี้ด้วย
ค่ะ
เช่นจะต้องปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็น neutral เป็นศูนย์อะไรแบบนี้อ่ะทีนี้มาดูชุดครับแต่ละประเทศสหรัฐโอ้อันนี้ต้องบอกว่าเขามาแบบ คือทรงแบบนี้ผมจำได้เห็นหลายปีแล้ว
ค่ะ
นะฮะอ่าแล้วก็สังเกตกางเกงเขาเหมือนเป็นกางเกงยีนนะเออเป็นเกงยีนผ้าดีนิมนะคุณผู้ชมครับ
อืมเดนิม
มองโกเลียอันนี้หลายคนพูดถึงเยอะบอกนี่สิมหัศจรรย์แฟชั่นบ่งบอกความเป็นประเทศตัวเองชัดเจน
อ
นี่
ื
ก็
ม
อ่าก็คือแต่อย่างว่าแหละเราว้าวไงเพราะเราไม่ได้ใส่แบบนี้ทุกวันอ่ะเออแต่ก็ไม่รู้ว่าพอไปปุ๊บต่างประเทศจะว่าไงแต่คนไทยชอบละกันนะครับเกาหลีใต้อันนี้เขาบอกเป็นชุดรัดเข็มขัด
ค่ะ ไหนดูซิ คืออันนี้
บางท่าน บางท่านก็แซวนะบอกจริงๆใส่นอนก็น่าจะจะสบายเหมือนกันผมเห็นในออนไลน์เขาแซวกัน
เขาเท่
แต่หลายคนก็บอกก็ชอบมันดูสบายๆเขาเรียกเลย
เออเท่ เรียบ
อ่าเรียบเขาเรียกอะไรเรียบหรูดูสบายนะฮะ
อ่าค่ะ
แคนาดาครับอันนี้ออกแบบโดยลูลูเลมอนนะครับมันเด่นชัด อ่ะอย่างเงี้ยหลายคนบอกสวยแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดทีมชาติไทยไปใส่แบบนี้ก็มีคนวิจารณ์เหมือนกันนะอ่าอันนี้ของแคนาดาท่านผู้ชมแต่เอกลักษณ์ก็ชัดเจนนะครับไอร์แลนด์ครับอันนี้ก็บอกว่าถูกใจเลยเป็นดีไซเนอร์ชาวไอชาวไอริชเนี่ยนะครับอันนี้ทรงแบบนี้เออหลายคนเขาก็ชอบแต่อย่างที่บอกแหละพอเป็นแฟชั่นปุ๊บผมเข้าใจว่ามันมีคำว่ารสนิยมคนมาด้วยว่าชอบไม่ชอบนะครับมีเฮตินะครับท่านผู้ชมครับก็จะมีเวอร์ชั่นอันนี้เนี่ยโอ้โหแต่นี้คือเปรี้ยวจริงเลยนะแล้วก็ดูเป็นแฟชั่นดูสีเขาตัดกันนะครับออสเตรเลียอันนี้บอกว่าแรงบันดาลใจจากสไตล์วัฒนธรรมของกรุงปารีสครับก็จะดูสบายๆแล้วก็ใส่เกงขาสั้นผมจำได้โอลิมปิกหลายครั้งนะก็มีทีมนักกีฬาก็เคยใส่ขาสั้นมันก็ดูเรียกว่าสบายดีแล้วก็ดูทะมัดทะแมงนะครับสเปนนะครับอันนี้ก็บอกแดงตัดชัดเลยโอ้โหนี่ใส่แบบถ่ายแบบแฟชั่นได้เลยนะแล้วก็ฝรั่งเศสเองเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้สเปนก็แดงกระทิงดุนะเขาก็เหลืองแดงอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนฝรั่งเศสเองเนี่ยก็สไตล์จะประมาณแบบเนี้ยก็จะเรียบหรูไปมีลูกเล่นที่ขอบปกเออหรือจริงๆถ้าเกิดใครเห็นญี่ปุ่นนะผมแถมให้แต่ละรูปเราอาจจะไม่มีแต่ว่าญี่ปุ่นก็เป็นสูทขาวอะแล้วก็มีเดินด้ายแดงนิดหน่อยซึ่งผมเชื่อว่าหลายอันคนไทยอะชอบแต่หลายอันคือพอไปอยู่กับต่างประเทศคนไทยชอบแต่ลองให้นักกีฬาไทยใส่คนไทยหลายคนก็บ่นอยู่ดีเหมือนกันอะ
ค่ะ ค่ะ
ว่ามันเป็นรสนิยมอะ
เออ อย่าง อย่าง คือมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของคนจริงๆนะคุณอ๋อง เพราะว่าอย่างคนประเทศเราเนี่ยอาจจะเห็นกันจนคุ้นตาชินตา
ฮะ
แล้วก็
เออผมผม
มีภาพจำว่าคนที่จะใส่ราชปะแตนแบบนี้ก็คือแบบเหมือนกับทางการผู้สูงอายุเอ่ออบต.
อายุเยอะผออะไรอย่างนี้อ่าไอ้เนี่ยแบบเนี้ย
อะไรประมาณแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไปลงในสนามอะ
ไม่แน่ใจคือเออ
ในโอลิมปิกต่างชาติอาจจะชอบอาจจะว้าวก็ได้คุณ
คือเออ
เออ
ผมไม่แน่ใจนะคืออย่างที่บอกนะมันเป็นรสนิยมต่างชาติอาจจะมองว่าเฮ้ยชุดแบบไทย
ค่ะใช่ เก๋ดี
ใส่ได้ทุกวัน
อ่า
อ่าแต่ชุดบางอันคือใส่แบบเฉพาะเปิดงานเราก็ไม่ทราบแต่พอคนไทยอาจจะเห็นบ่อยก็โอ้โหชุดจะไปเปิดงานที่ไหน
ค่ะ เออ